สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวจื้น 21 อีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเข้าครัวคือเก่าเนาะ หนีบ่พ้นจากครัวดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศสิครึ้มๆ เนาะ คือแบบฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง สงสัยตกอยู่ทางอื่นเนาะ มาครึ้มอยู่ทางนี้พี่น้อง ฝนไปทางหนึ่ง บรรยากาศครึ้มมาอีกทางหนึ่ง มื้อนี้ก็มาแกงหอยทรายพี่น้อง ออกไปเอาผักชีก็บ่ได้ผักชีซ้ำ ผักชีเปื่อยเบิดพี่น้อง บุญบ่ฮอดผักชี บัดนี้ก็สิได้แกงแต่หอยทรายแหละเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปปอกหอยทรายกันเลยเนาะ เพราะว่าต้มไว้แล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง หอยทรายที่เฮาสิมาแกะเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าแม่ยายขันเพิ่นสิให้แกะหยังเนาะพี่น้อง วันนี้กำลังแบบอัดคลิปอยู่เนาะพี่น้อง หันมาทางนี้เรียบร้อย <laughs> คิดว่าเพิ่นต้มไว้ให้ซื่อๆ พี่น้อง เนี่ยเพิ่นปอกจนแล้วเบิดแล้วเนาะ เพิ่นแกะนะพี่น้อง <laughs> บ่ผิด บัดนี้เฮาก็มีแต่สิได้ลงมือแกงเนาะ เพราะว่าเพิ่นแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย อันนี้หอยทรายบ้านเฮาเนาะ คันหอยทรายอยู่ในคลองนะพี่น้อง ที่เขาเจ้าไปงมเอาในคลองนะ มันสิหน่วยใหญ่เนาะ หอยทรายบ้านเฮาเพิ่นงมเอาในห้วยบ่แม่ นี่มันสิหน่วยน้อยพี่น้อง แล้วมันก็สิแซ่บกว่าอันหอยคลองเนาะ เพราะว่ามันสิออกนัวๆ พี่น้อง คันหอยคลองนี่มันสิหน่วยใหญ่เนาะ แต่ว่ารสชาติก็สิบ่แซ่บเท่าตัวนี้เนาะพี่น้อง นี่แม่นวัตถุดิบที่เฮาสิใส่แกงหอยทรายเนาะพี่น้อง หลักๆ เลยก็แม่นหอยทรายแหละเนาะ เพราะว่าแกงหอยทราย <laughs> แล้วก็สิมีหมากเล่น แล้วก็ดอกผักบัว แม่นแล้วพี่น้อง <laughs> ดอกผักบัว อันนี้ก็เป็นผักชีที่เฮาไปเล็มเอาในนาแม่ยายแดงเนาะพี่น้อง มันเปื่อยเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นปลูกใส่อันเตาเก่าเด้พี่น้อง เตาที่เฮาอันเฮ็ดมาดังนะเนาะ มันก็เลยเค็มแฮงบ่จ้ะพี่น้อง ฝุ่นเค็มโพด ก็เลยเปื่อย จะว่าถี่โพดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เล็มมาได้เท่านี้เนาะ แล้วก็มีผักนางเลิศเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผักขมน้อยพี่น้อง แม่ยายขันเพิ่นมักใส่ผักขมเนาะ วัตถุดิบอันที่ใส่หอยทรายเฮาก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง วันนี้ก็สิไปค้างหม้อลงมือแกงเนาะ พี่น้อง ตอนนี้หม้อเฮาก็พดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิมาปรุงก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันละปรุง ค้างไว้ซื่อเนาะ เกลือลงไปพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยแป้งนัวเนาะ ใส่บ่หลายเพราะว่าหอยก็นัวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่มื้อนี้เฮาสิใส่เป็นปลาแดกตำเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด
ทดลอง
เห็นตำแล้วมันแซ่บเนาะพี่น้อง ก็เลยลองใส่แกงเบิ่ง มันสิเป็นคือแบบใส่ตำอยู่บ่
ทดลอง ทดลอง
พอบ่แม่
น้อยหนึ่งอีก พอ เออ
มันบ่เค็มพี่น้อง มีแต่สินัวแล้วก็สินัวแก่ ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍໝາກເລັ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ລ້າງໄວ້ຮຽບຮ້ອຍ. ໝາກເລັ່ນລົງລາຄາແລ້ວບໍ່ແມ່?
ໂລ 7000 ໂຕນ້ອຍ.
ສະແດງວ່າລົງແລ້ວເນາະ. ລົງແລ້ວເຄິ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ຈາກເມື່ອກ່ອນໂລ 20.
ລົງເຄິ່ງ ຂອງບໍ່ມີກຳນົດ.
ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍຫົວຫອຍລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳທີ່ເຮົາໃສ່ແກງນະຊິເປັນນ້ຳຕົ້ມຂອງຫອຍຊາຍເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິບໍ່ໃສ່ນ້ຳທຳມະດາເນາະ ເຮົາຊິຕົ້ມເອົານ້ຳນົວມັນໄວ້ ແລ້ວກະເອົາໜ່ວຍມັນນະມາແກງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເອົານ້ຳມັນໄວ້ແກງຄືເກົ່າ ແລ້ວກະເອົາເພຍລົງແມ່.
ຜັກບົວເດ້ ຜັກບົວ
ເອົາຜັກບົວລົງກ່ອນບໍ່? ສະແດງວ່າຊິເກັບຜັກບົວໃຫ້ຢູ່ ເຮົາວ່າຢ້ານຈະຖ້າເຫິງເລີຍເອົາມາກ່ອນ. ຈຸນີ້ໄວ້ໃສ່ນ້ຳຫຼັງເນາະ.
ເອີ.
ຄົນດອກຜັກບົວລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກໃສ່ດອກຜັກບົວລົງໄປກັບໝາກເລັ່ນເນາະ ໜ້າຕາສີສັນກໍຊິມີຈັກໜ້ອຍ. <laughs> ນ້ຳຫອຍຊາຍນີ້ຊິເປັນນ້ຳໃສໆ ແບບນ້ຳໝາຂາວນະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມວກເນາະເພິ່ນເອີ້ນນະ ນົວໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຂາດໂຕນີ້ໄປແລ້ວແມ່ນເບິດຄວາມແຊບເລີຍ ຄັນເທນ້ຳມັນຖິ້ມນະເນາະ. ມີເທື່ອໜຶ່ງແມ່ຄັນເພິ່ນຕົ້ມຫອຍໄວ້ເນາະ ຈຶ່ງເອົາມາແກະ ຈຶ່ງຖອກນ້ຳມັນຖິ້ມເບິດ <laughs> ຂອງບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໝາກເລັ່ນຈັກໜ່ອຍເພິ່ນກະເລີ່ມຕາຍສີ ເລີ່ມຈືດສີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະຖ້າໃຫ້ໃບຜັກບົວໂຍບລົງຈັກໜ່ອຍເນາະ. ກຳລັງພົດໄດ້ທີ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ເວລາເອົາຜັກລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາລົງພ້ອມກັນເບິດເລີຍບໍ່ແມ່? ແຕ່ຊິເອົາຜັກຊີລົງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜັກຊີມັນແຂງ.
ໂອ້ຍ ແຍກຜັກອີ່ຕູກ່ອນ.
ຜັກນາງເລີດລົງກ່ອນດີກວ່ານະ.
ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ຜັກອີ່ຕູອອກກ່ອນ. ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍຜັກນາງເລີດພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຜັກຂົມໜ້ອຍແມ່ຍາຄັນເນາະ.
ນີ້ລົງນຳກັນເລີຍແຫຼະ ຜັກຂົມຜັກອັນນັ້ນ.
ສ່ວນຜັກນາງຕູນີ້ໄວ້ໃສ່ນຳຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄວ້ໃສ່ບາດຊິປົງໝໍ້. ຢູ່ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຂໍຊີມກ່ອນນະ ໃສ່ເຄື່ອງທັນຄົບເບິດຊ້ຳ ຍັງຂາດຜັກນາງຕູນະພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຊີມກ່ອນ.
เฮ็ดซบโจกเลยกว่า
ถือจะกินสติ๊ก <laughs> แล้วบ่ฮู้รสชาติจังพี่น้อง ถือจะกินสติ๊ก
ลงมานี่ ผักนางตูลงแล้วก็ป่งมันเถิง
ผักนางตูพังไทยนี่เพิ่นน่าสินึกถึงอันคนคนหนึ่ง <laughs> ส่วนเฮานี่คิดออกแต่อันนี้เลยพี่น้อง พอป่งแล้วบ่จังแม่
เออ ป่งได้แหละ
เออ หนัก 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 โอ้ เต็มหม้อพี่น้อง แม่ นี่เนาะ สู้เนาะแม่ พี่น้อง FC คนใดอยากนำก็ข้ามมากินนำกันได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าต้องเป็นเทื่อหน้าเนาะ เทื่อนี้สิกินเผื่อเนาะพี่น้อง ตักบาดเดียวเลยเนาะแม่
เออ ตักบาดเดียวเลย
รุ่นนี้บ่ตักพี่น้อง ถอกเลย เทเลยพี่น้อง เทแล้วบัดนี้ น้ำลงก่อน ตอนไหลนำหลัง <laughs> ในพี่น้อง สีน้ำแกงเพิ่นนะ เข้มข้นแฮง ถืกใจคักปานหยังบัดนี้ โอ้ พี่น้องเนี่ย หน้าตา
กินนำกันเด้อพี่น้อง แกงหอยทรายแซ่บๆ
สดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง เสียดายแต่ข้าวบ่ฮ้อนเนาะ
บอกกล่องเอาเลย
เอาเลยพี่น้อง เอาเลย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะ
ข้าวง่ายนำกันเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้อง เสริมก็คือต้มหอยจูบ อันนี้
ข่อยสิใส่อัน ข่อยสิอู้ หน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวต้องเป็นของข่อย
เอาเลย
หอยขี้กระต่าย
หอย
อู้ หอยขี้กระต่ายว่ะ
เออ ขี้กระต่ายได้อันนี้
หอยคนไปคั่วเลย
ได้หน่วยใหญ่ ก็จืดไม่ทันข่อยเนาะ เอาก่อนนะ
โอ้ย ฮ้อน ในพี่น้อง หอยขี้กระต่ายน่ะ
อันนี้หอยขี้กระต่าย
หัวมันสีใสๆ ขาวๆ นะพี่น้อง
หอยขัวมัน
แซ่บ
น้ำหอยนัวๆ น้ำหอยนัวๆ เด้อพี่น้อง ตุ๋ยเต็มคำเลย
เต็มเนาะ
เนี่ย
ค้างไว้จะมืออะไรจะวะ
หอยขัวทิศหนึ่งแล้วเนาะ ขี้มันเนี่ยบ่ถีบเอาไว้ทับกิน ก็บอกมันบอก บ่แม่นหอยเชอรี่ บ่แม่นหอยปากกว้างเด้อ หอยขี้กระต่ายว่ะ ค่ะ
ป้าพี่น้องเนี่ย หัวนี่ขาวแห้งเลย
เมนูหอย
รวมหอยพี่น้องมื้อนี้นะ
อันนี้ก็หอยคือกัน หอยทรายแกงนัว
บ่แม่นบอกเลยเด้อพี่น้อง กินหอย
เอ้ามื้อน่ะแม่ยายคันกับแม่ยายดาวอันลาบป่านะพี่น้องออก
อย่าเด้อ
กิน
ออก
นะสองสาย
ปลา
ข่อยยังเว้าอยู่
หนายแห้งจ้ะ
อันกินปลากะว่าส่วนแม่ยายคันซื้อปลาตั้งแต่สาย5 โมงซื้อบ่ซื้อเบิดเนาะซื้อเบิดแล้วบัดสาย6 โมงบัดบ่ซื้อ อู้ออกเบิดเลย
บัดลาวมาออกอีก
อืม
มื้อนี้เราต้องลุยหอยจ้ะพี่น้อง
ซื้อป้าจะซื้อหั่นแหละ 37 นี่
มื้อนี้ก็เลขไล่หรือว่ามันสุก
ตอนนานเนาะ
เออ
แหน่อะซื้อเลยสเลขล่าซ้าย6 โมงเด้อเลยหอย
เข้าแล้ว
ถ้าก็ซื้อได้เหมือนนั้นแต่ซื้อสายหานี่
คือหาโมงมันบ่เอา 6 โมงกับเด็กลาว
อืมออกสายหก อืม ตอนไหน
น้ำเพิ่นเนาะ
นางจับที่เขาไปเพื่อนเอามาเลย
ยับออกยับออก
ยับออกยับออกแล้วที่เขาที่ป้า
ว่าเรื่องเลขยับออกยับออกพี่น้องเอ้ยบ่อยากไก่เพิ่น
ว่าเรื่องเลขก็คือก็จะมากินข้าวนำนะ
เมื่อยุบแสบพี่น้อง
กินที่ดอกแสบ
แล้วเราเพิ่นมากินเขา มันยายก็กินหยังก็กินหอดแต่เขาค่ะบ่มีเขาก็ได้
กินเพียงกับบ่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้คันข่อยกินกาแฟบ้านนี้เด้ข่อยเลยบ่อยากกินข้าวอืมข่อยบ้ามื้อกินเลยบางเทื่อข่อยกินอาทิตย์ละเทื่อแหละ
เนาะ เดือนนี้นะ
อืม
โดยลงแห้งนะ
ซอยแรง ซอยแห้งเขากิน
อืม
ข่อยบ่กินอาทิตย์หนึ่งกินข้าวหลายบักหลายๆน่ะ
อืมประมาณนี้
เริ่มกินอีกเลย
เด้อ
กินสองคำบ่อยากกินหลาย
ใช่แล้ว
หอยจานเขายังอยากฮัดอยู่นะ
กินของบ่หาด ล้างก็ได้ก็ฮัด
แนวมันเนาะ
แนวมันแต่มันหลีอยู่ไสบ่ฮู้
วิธีเดียวพี่น้องยำหามคุ้ง
เออนั่นแหละแก้ได้
เพิ่นว่าคะแนนแกงบ่ฮัดเลยบ่แม่นหอยทรายพี่น้องเอ้ย
เวลาแบบเฮายำเฮาต้องเยอะๆเยอะๆไว้นะพี่น้อง
อืม
เขาว่ามันต้องอยู่ในเหลือมันน่ะสิเนาะมันต้อง
อืมอืม
อันนี้ออก
หลังจากอัน แก่แล้วก็แก่แล้วก็มาล้างอีกได้นี่นะ
ล้างได้ก็ยังคาย อืม ล้างได้ก็ยังคือเก่า
อืม
ลดน้อยลงอยู่แต่ก็ยังมี
อืม แต่บ่หลายเนาะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีเทคนิคในการกิน
เอาแบบบ่หยำลืมโลด โอ้ยสั่นแท้ๆพี่น้องเอ้ยลืมตัด
หิวข้าวแห้งว่าซั่น
ลืมตัด
สาพัก
<laughs> หอยก็กระจายอยู่ทั้งลุมเด้อปีนะเด้อ
รู้จะได้ไปครัวน่ะ
หน่อยเลย
พาแล้วไงมันคือบ่ออก
แต่น้อยไปทางไหนมาเลย
ตะกี้เห็นผมนั่นน่ะค่ำๆน่ะ
อืม ตะกี้มันหลายอยู่แล้วนาของข้ามน่ะ
บ่
ผมก็มาค้างอ่ะ
ไปครัวน่ะแบบคันถือก็ถือเหรียญบาทกันแล้วมันก็ม่วนอยู่นะ
ก็ไปคั่ว มันก็จุ่มอยู่เป็นจุ่มอยู่
คันบ่ถือก็บ่ถืออีหลี
ฝนตกลิ้นก็อยากไปเก็บเนาะ
ตะกี้หลายเนาะ
เครื่องกระสอบเนาะ
อืม
มาม่า เพิ่มบุญ
เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่เด้อค่ะ
มีกับโบราณคือตะกี้
มีบ่หลายตะกี้
แต่ว่าหน่วยหน่อยเขาจับบ่อ้าวตะกี้เนาะคู่มื้อนี่เอาเบิด
นั่นๆๆเอาวัตถุ
อืม
ตะกี้ได้หน้าโค้งลงไปเนาะหน้ายายเหืองข้างหน้า
สำนี้เขาสิเอาสำนี้บ่เอา
อืมบ่อ้าวตะกี้
ตะกี้มันเพียงแต่พออยู่พอกินเนาะเวลาไปหาไปนี่เดี๋ยวนี้นะพ่ออึดเนาะ
โอ้ เอาแต่พอกินแล้วก็พอแต่กี้เดี๋ยวนี้มีเท่าใดก็หาไปขาย
อืม ไม่ร้ายแสดงห้างเอาแล้วไปมื้อนึงหาเท่านั้นนะไม่
อืม
ชีขุนเนี่ยจะด่า
คันไข่หอยกินได้แต่ว่าเขาเจ้าสิเอาไข่มันมาอยู่เนาะ
อืม อืม
พอดีดักพัน
อืม ดับเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังเริ่มดับแล้ว
เอาไว้กิน
เดี๋ยวนี้นะคันบ่เสียนอีหลีนะไปหากินน่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันว่าเฮ็ดปัวกับหูบอนมันอันนี้อย่างได้
ไปนึ่งก็จุ่มปะหน่อยไป
ไปเก็บอยู่ข้างทางคือสิหอมแกงไง
อืม <laughs>
ไปซื้อเอาโลด
ไปยามใดก็ได้แต่กระตาเปล่ามา
3 โมง2 โมงจังมา
อืม
เจอสิได้พวกกิน ไปอันคือห้าวมันบ่ได้
บ่ทนแฮงบ่ได้แล้วก่อน
บ่ทนแฮงบ่ได้ไปหอดที่ได้ปะน้อยไป2-3 โมงแล้วกันบ่ได้
คันนี้มันข่อยไปหากินข่อยต้องแบกไอ้น้ำก้อนกับเป๊ปซี่ไปนำ สั่นแล้วบ่มาฮอดเดือนแท้
อันนี้นะ ไปจะต่อ
ๆอืม
ไปคือเฮาไปหาเฮ็ดก็ไปป่ามันซื่อๆ <laughs> บ่ได้
มื้ออื่นสิไปหาซื้อหมอนมาให้คันอยากให้ดอก
อืมไปซื้อแล้ว
แล้วเวียกเนาะ
อืม เอาจังหน่วย
แต่งงานลูกสาวแม่ยายคันเตรียมการจังมา
มีข่าวดีเลยได้พี่น้อง แม่ยายดาวเพิ่นมีข่าวดีแล้ว
แม่ยายดาวมีงานเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมงานนำกันเด้อพี่น้อง FC
เดี๋ยวให้สะจืนถ่ายให้เบิ่ง
ข้างๆเรือนแม่ยายดาวนี่แหละเออแม่ยายคัน
ลูกสาวแม่ยายดาวแต่งงานอยู่ข้างๆแม่ยายดาว
นี่อีกเท่าใดก็อีกเดือนปลายดอก
ถือวันที่เท่าใดบ้าง
ยังอีกเดือนไปข้างๆเงินแม่ยายคันนี่สงสัยข้างๆเงินแม่ยายดาวสงสัยเสาจืนเด้อสิแต่งนะ ถึงวันที่12เดือนนั้น มกรากุมภามีนา12
เดือนมีนาวันที่12เนาะ
อืมอยู่เดือนปลาย
2 เดือนเดือนปลายเนาะ
ๆอืมปลาย
รอช่วยงานในคลิปสะจืนก็ได้เด้อพี่น้องมาบ่ได้ล่ะ
ก็ แผนกล้างถ้วย <laughs> งานใดกับงานนั้นพี่น้อง
เอออย่างเสาจืดนี่
บ่ไปเสร็จก็คือกัน
สู้ตาย
ไก่ส่วนใดก็ยามีแต่ล้างถ้วย อยู่บ้านเหนือก็ไปล้างถ้วย
อ้าวก็บ่กล้าออกหน้าเนาะ
อืม
<laughs> ใส่แต่ความอายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปรับแขกแต่ว่าลูกสาวไปรับแขกแล้ว
อืม มีแต่ไปอยู่ในก้นครัวลูกสาวแม่ยายคันน่ะ
บอนได้ถ้วยหลายๆบุญก็โลดเสาจืดไปล้าง
อืม สิไปเห็นผู้ใดเนาะผู้บ่าวก็เขาก็บ่ได้ไปอยู่ในห้างดอก เขาอยู่ตามโต๊ะตามเต็นท์เพิ่นผัดไปอยู่ก้นครัว
อืม ก้นก็ก้นอีหลีเด้ ถ่ายสุดเลย ล้างถ้วย ล้างจาน งานแต่งทุกงาน <laughs> ไปซอย
ว่าเขาจะบ่ไปซองเด้
อย่างนั้นเลย กินน่ะแซ่บอยู่ แต่กินน่ะกระเพาะขึ้น
อีหลี
ข้อยน่ะกินบ่ได้หลาย กระเพาะขึ้นได้
ไปหาน้ำเลยนะ
ขึ้นกับบอนเลย อันนี้นะ หอยน่ะ เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้อง
ข่อยยังแต่กี้ข่อยมักมากได้นี่นะ ยามเขาจะมาขายยามใดซื้อยามนั้น แต่กินแล้วกระเพาะขึ้นแต่แบบอยากถอยเลย
กินบ่ได้หลาย เออ งานกินหน่อยยังเลิกน่ะ
หนักนะ
มันบ่เข้ากันเลย
ขึ้นแห้งตัวนี้ หอยจูบจะตายบ่ปานใดนะ
หอยจูบ
หอยจูบนะแห้งอีหลี หรือว่าสิผิดน้ำขมบ่เนาะเฮ้ย
จังว่า
ผิดน้ำขมบ่เนาะ
เป็นอยู่อะ มามัน